<laughs> มาแล้วครับ มาแล้วครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับแอ๊ะแอ้มของเราวันนี้นะครับเหมือนเดิมนะฮะวันนี้มาเปิดตัวที่บ้าน ช่างบ้านใครก็เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมา พาไปแนะนำอาชีพอีกแล้วนะครับซึ่งอาชีพ ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าจะทำรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาว่า เป็นอาชีพอะไรและเขาทำอะไร เจ้าของบ้านนี้หล่อด้วย เกาหลีเกาหลีหลีเป๊ะเลยเดี๋ยวไปดูกันไปตามไปพร้อมกันเลย ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้มาถึงสถานที่ที่เราจะพาท่านผู้ชมมาดูว่า เป็นอะไรนะครับเดี๋ยวไปพบกับเจ้าของ ที่แห่งนี้เลยว่าคืออะไรสวัสดีครับคุณเนตรครับ
สวัสดีครับ แอ๊ะแอ้ม
<laughs> อันนี้ก็เป็นเจ้าของนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสวนเรียกว่าสวน
ครับ แคคตัส
แคนตัสนะครับ
แคคตัสแคคตัส
แคคตัส
โอเค
เราก็เรียกไม่ถูกนะ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวคุณเนตรเขาจะมาให้ความรู้กับท่านผู้ชมว่าการเลี้ยงแคนตัสเป็นแคคตัส
<laughs> แคคตัสครับแคคตัสครับ
แคคตัส แคคตัสเป็นยังไงมีกี่สายพันธุ์มีอะไรบ้างเดี๋ยวตอนนี้นะครับตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศรอบๆก่อนแล้วคอยมาสัมภาษณ์ เจ้าของแคคตัสรูปหล่อของเรานะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันดีกว่า ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะตอนนี้เราก็ มาขอความรู้จากคุณเนตรเขาแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูสัก มันมีหลากหลายสายพันธุ์มากซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็มาแบบโดยที่ไม่มีความรู้นะ เดี๋ยวผมให้คุณเนตรเขาแนะนำก่อนดีกว่าว่าเอาผมขอเป็นราคาที่ ถูกที่สุดก่อนดีกว่าถูกที่สุดแต่ดูแบบหรูเดี๋ยวไปดูกันตัวไหน
ที่สุด อ่ะ ได้ครับ ก็จะเป็น ยิมโนนี่แหละครับส่วนมากที่ผมเลี้ยงก็จะเป็นยิมโน
ยิมโน
ยิมโนทั้งหมดยิมโนด่างไม่ด่างพวกนี้ครับพวกนี้ก็จะเป็นไม้ไม่ด่าง แต่ ลายสวยบางสวย
อันนี้
อาจจะราคาเริ่มต้นหลัก10 บาท
หลัก 10 บาท
20 บาท20 บาท50 บาทอะไรประมาณนี้ครับ
10 บาท20 บาท
ครับขาย
สมมติผมจะซื้อเนี่ยอันเนี้ยขายให้ผมเท่าไหร่สมมตินะ20 บาท
ก็แล้วแต่มันถ้าพวกนี้ก็ต้องดูหน้าไม้ดูความสวย
อ่าฮะ
บางทีหนามเดี่ยวพวกนี้ก็จะมีราคามากกว่า
มีแบบเดียว
แต่คือมันจะเป็นลูกผสม ทั้งหมดครับ ก็คือพวกหนามเดี่ยวพวกนี้ ยกมาให้ดูเลยพวกนี้
อ่าฮะ
หนามเดี่ยวดอทฟูพวกนี้ มันจะมีความเด่นของเขา ก็จะมีราคามากขึ้นกว่า ยิมโนที่มีหนามเยอะๆ อะไรอย่างนี้ทรงแบบนี้จะมีราคาถูกกว่า
อันนี้เท่าไหร่ถูกกว่าอันนี้คำว่าถูกกว่าอันนี้เท่าไหร่
ถ้าผมขายผมก็ขายหลักสิบไม่เกินร้อยไม่เกินร้อยถ้าพวกนี้ก็จะเป็นร้อยขึ้น
หลักสิบ พวกนี้ อันละประมาณ200
100 200แล้วแต่ครับ
100 200อันนี้100 200นะ
ไม่เกินนี้ไม่เกินนี้
100 200
คือพวกนี้มันจะมีเอกลักษณ์
นะฮะ
ไม้สวย
อันนี้ราคา100 200นะ
ครับผม
เราเริ่มต้นที่หลักสิบได้100 200นะครับท่านผู้ชม
<laughs>
ดูเอา
หยิบให้ดูไงว่าพวกนี้ก็อาจจะเป็นหลักสิบ พวกนี้
อันนี้หลักสิบ
ไม้พวกนี้ หลักสิบไม่เกินร้อย แล้วแต่หน้าไม้ครับ ถ้าจะขายก็คือต้องคัดหน้าไม้แล้วก็ตั้งราคาอีกทีหนึ่ง
หลักสิบไม่เกินร้อย
อันนี้คือยังไม่ได้คัดมันจะอยู่ค้าๆกันไปก่อน
อันนี้คือถูกที่สุดในสวนอะไรนะแคคตัส
มันก็จะมีโซนนู้นเป็นไม้ตลาดเขาเรียกไม้ตลาด
โอ้มีแบ่งเป็นไม้ตลาดอีกนะ
พวกยิมโนมันจะราคาสูงหน่อยครับ
ก็ กิโมโน
<laughs> ยิมโนเขาเรียกยิมโนยิมโนคาลิเซียม
อ๋อ กิโมโน
ยิมโนคาลิเซียมแล้วแต่ครับแล้วแต่เขาจะเรียก
เดี๋ยวเราไปดู ของแพงที่สุดในนี้ดีกว่าว่าเป็นยังไง
ของแพงเหรอของแพงตอนนี้
ดูของแพง
ต้องเป็นไม้เขียวเนี่ยครับกำลังมาแรงเป็นกระแส
ของแพงนี่นะของแพง
ในโลกอินเทอร์เน็ตมากๆครับใน Facebook ในกลุ่ม
อันนี้เป็นของแพงเลยใช่ไหมครับ
ก็มีราคาครับไม้เขียวๆครับ
แล้ว แล้ว มีตัวเลขนี่คืออะไรคืออะไรคนอายุไม้หรือยังไงครับ
<laughs> เป็นรหัสครับตอนนี้กำลังให้ดอกก็คือต้องจดว่าต้นนั้นผสมกับต้นนี้ต้นนั้น
อื
ต้นโน้นเลขโน้นผสมกับเลขนี้แล้วก็ดูหน้าไม้ลูกอีกทีหนึ่งครับ
ม แล้วถ้าพูดถึงเนี่ย อันเนี้ยอะไรในท้องตลาดใช่ไหมครับ อันเนี้ย ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ในท้องตลาดเหรอก็แต่ถ้าไซส์นี้
ครับ ครับ
ทรงนี้
ครับ
ก็หลักพันขึ้นครับพัน 2,000 3,000แล้วแต่ฟอร์ม ถ้าไปลงประมูลก็แล้วแต่คนถูกใจอะไรประมาณนี้
ซื้อมา 20
ซื้อมาตั้งแต่ต้นเล็กๆแบบว่าหลักสิบ
20
10 20 บาท
เป็นไงครับท่านผู้ชม โกหกกันเฉยๆ
<laughs> แต่มันต้องใช้เวลา
เพราะว่าการเลี้ยงแคนตัสนะครับผมคิดว่าต้องมีคนที่เป็นที่ใจรักใช่ไหมใจรักด้วยแล้วก็เลี้ยงจนขึ้นมาขนาดนี้ถึงจะมีราคาได้ใช่ไหมฮะเพราะว่าอันนี้ไม่มีราคาโกหกกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs>
มีหลักหมื่นไหมหลักหมื่น
หลักหมื่นหลักหมื่นอยู่บนบ้าน
หลักหมื่นอยู่บนบ้านน่าเสียดายจัง
<laughs>
ทำยังไงจะได้ดูหลักหมื่นนะกลัวเรามาขอหรือเปล่าไม่รู้นะ
ฮะหลักหมื่นเดี๋ยวมีคนไปหยิบมาให้ดู
โอเคเดี๋ยวเราจะดูหลักหมื่น
<laughs> มาแล้วครับ มาแล้วครับ
ตอนนี้ก็ มาแล้วนะครับ
มาแล้ว
มาแล้วสินค้าราคาหลักหมื่นนะครับอันนี้เรียกว่า
ยิมโน VOS รหัส 01CA ครับ
ตัวนี้นะครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่
คิดตาต้าอันนี้เพิ่งไป ถอยมาจากหัวหินครับ 25,000 บาทครับ
20,000นะครับท่านผู้ชมครับคิดดูเอาว่าไอ้ต้นแค่นี้20,000นะครับ
แม่ตีแน่
<laughs> แม่ตีหรือเมียตี
เมียไม่ตีเมียอนุมัติ
20,000เดี๋ยวขอจับหน่อยครับ20,000โอ้โหนี่ถ้าเป็นผมนะครับท่านผู้ชม ขับไปทำงานเลยเนี่ยผมซื้อมอเตอร์ไซค์เลยนะครับเนี่ยมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเลยแต่ก็ว่า ว่าไม่ได้นะครับความสุขของใครของมันนะฮะก็ต่อไปมีอนาคตใช่ไหม
ครับ มี แน่นอนครับต้นนี้
อย่างน้อยตัวนี้20,000นี่
ต้องได้เท่าตัวกลับมาต้องได้เท่าตัว
นั่นแหละครับก็เป็นอีกหนทางหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่คิดจะหาทำอาชีพเสริมอะไรแต่ว่ามันจะไม่ได้เลยใช่ไหม
ถ้าไม่มีความรู้ครับ
ต้องก็คือต้องอาศัยระยะเวลา
ต้ องศึกษาด้วยครับ ต้องศึกษาสายพันธุ์
ศึกษา เอาผมไม่ถือแล้วตั้ง20,000เหมือนถือมอเตอร์ไซค์ไปเลย
<laughs> ศึกษาสายพันธุ์
อ่าฮะ
การเลี้ยงดูทำยังไงให้ไม้สวย ไม้จะมีราคาในตัวเองครับ
แล้วทั้งหมดในสวนเนี่ย มีกี่สายพันธุ์ครับ
คือหลักๆผมทำยิมโนอย่างเดียวครับ
ยิมโนอย่างเดียว
แต่จริงๆก็คือพวกไม้ตลาดนี่คือซื้อมาเลี้ยงเล่นๆแล้วมันก็งอกเงยของมันเอง มันก็แตกไปเรื่อยครับแล้วก็เด็ดมาชำ เด็ดมาชำเด็ดมาชำมันก็ไปเรื่อยๆครับ
ฝากให้คนที่กำลังเริ่มทำหน่อยครับเพื่อเขาจะได้มีกำลังใจอะครับ
ฝากคนเริ่มทำเหรอแคคตัสน่าทำนะครับน่าทำน่าเลี้ยงถ้ารักทำไปเถอะครับ
อ่าฮะ
ค่อยๆทำไปตามกำลัง ไม่ต้องไปซื้อเยอะครับค่อยๆเลี้ยงค่อยๆทำไปครับ มีต้นสองต้นผสมเกสรอะไรเดี๋ยวมันก็มีลูกมีหลาน มีหน่อให้เราเด็ดครับ
อืม เดี๋ยวให้คุณเนตรนะครับคุณเนตรเขาฝากเพจของเขา ที่เขาขายอยู่ตอนนี้มีเพจ Facebook แล้วครับ
มี Facebook ครับ
เดี๋ยวฝากได้เลยครับฝาก
<laughs> ชื่อว่าเนตแบ็คเฮาส์ครับ เดี๋ยว
โอเคโอเครู้เป็นงานแล้วมีขีดขีดด้วยโอเค
<laughs> เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันนะครับโอเค
เออโอเคโอเค เดี๋ยวขึ้นตรงนี้เลย
ไม่ได้เป็นส่วนเปิดครับคือถ้าจะซื้อ
อือฮึ
ติดต่อสอบถามได้ทาง inbox ครับ มีขายมีแหล่งขายบ้าง ครับผม
ไหนๆผมก็มาแล้วมีอะไรที่จะให้ผมไปสร้างอนาคตสักต้นสองต้นไหมสักต้นหนึ่งอะไรเงี้ยหรือจะหรือยังไงมันต้องแอมแปะเขาเนาะท่านผู้ชมเนาะ
พอมีเตรียมไว้ให้พอมีเตรียมไว้ให้
เห็นไหมเห็นไหมได้ด้วยได้ด้วย
เตรียมไว้นะเตรียมไว้
อ่า
สัก4ต้นพอมีอนาคตพอแบบว่าเอาไปทำต่อได้
อืม
แต่อยากจะให้เลือกสัก2ต้น
ให้
ให้แค่2ต้นไม่ให้4
อ่ะ
แต่ให้เลือกดูว่าถูกใจต้นไหนอันนี้คือเหมือนไม้สำหรับผู้เริ่มต้น ยังไม่ใช่ไม้แพงระดับ
อือหือ
หลักพันอันนี้ก็ไม้หลักร้อย
อืม
เป็นยิมโนครับ
เดี๋ยวผมให้สิทธิ์ตากล้องผมเลือกแล้วกัน
โอเคเลือกเลยหรือว่ายังไงดีครับ
เอาไหนครับ เอาไหนดีครับ เอ้ยต้องเลือกให้เลือกให้เลือก
ก็เลือก
เอาตัดโฆษณาก่อน
อันนี้เป็นทีเล็กรู้จักไหมทีเล็กมียังที่บ้าน
กำลังเพาะอยู่สองหน่อ
อ๋อมีแล้วมีแล้วตัดไป
แต่จำเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะ
ฮะ จะมีแล้วตัดไปเดี๋ยวเอาตัวใหม่ให้เลือก ตัวไหนดีตัวนี้ดีกว่า
อันนี้มีแล้ว
มียัง
อันนี้คืออะไรเนี่ย
T3115 มีไหม
ดูดิที29ว่าเดี๋ยวเต้นกันไขมันกระจาย
นี้ก่อน อันนี้กับนี้
ได้ ประเดิมก่อน2ต้น
เอามาโชว์ดิอันไหนอันไหน ถูกใจเขาละวันนี้ <laughs> ขอขอบคุณคุณเนตรนะครับเนี่ย
ครับผม
ไม่ว่า
ยินดีครับยินดี
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เดินทางมาถึงเวลาช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็ได้ไป2ชิ้น
ของฝากเล็กๆน้อยๆครับ
ของฝาก2 ชิ้นจากคุณเนตรเขานะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโย
<laughs>
ให้ผมด้วยแล้วฝากเพจติดตามให้คุณเนตรเขาด้วยนะครับ
ฝากติดตาม <laughs> ของผมด้วยครับ ครับผม
ส่วนที่นี่ใหญ่จริงของจริง
<laughs>
ต้องมาดูแล้วเจอกันครับ
ครับสวัสดีครับ